สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham family ครับหลังจากมาแต่ตึกปลากับมาทำอาหารกินกันนะครับเนาะแซ่บๆครับกินกลางคืนปลาสดๆปิ้งร้อนๆครับไปเบิ่งปิ้งปลาผมนี่ครับปิ้งปลาผมนะครับ ร้อนๆสดๆเลยปลาสดๆตึกสะดุ้งมาเมื่อกี้นี่เป็นจะกินบ่ครับพี่น้อง
เป็นกระบอกปากกินนะลูกปากไม่ว่า
กับแจ่วปิ้งจำแจ่วของผมครับผม
ก็
เอาละครับอาหารเราเมื่อนี้มาแล้วครับปิ้งปลาครับผม ปิ้งปลาขี้ขมๆนะครับปลาเสื่อมปลาขะแยงก็มี พร้อมก็ใส่หมูครับ
ไม่ย่างปลาลงย่างปลาสูงว่า
โอ้หนึ่งปลาบูครับ
นี่จะเดือน
คุณอ้อ
นี่จะเดือนนะจ๊ะ
แซ่บๆเลยไปได้ไปได้
เดือน ย่างปลาลงก็กินเลยเนาะ
<laughs> เรากินหนึ่งพัก นะครับผมน้ำจิ้มดีๆอร่อย
ใส่ข้าวด้วยดิ
ปลาทอดโอ้แจ่วแม่มาแล้วคือ แจ่วพริกสดน้ำพริกนะครับพริกสดตำ
อันนี้อะไรอ่ะ
สดๆเลยของแซ่บ
พี่เอาจารย์ไปใส่ข้าวไปลูก
น้ำพริกยายโจม
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะ
เนี่ย
เครื่องในหมูลูก
กินได้
หนูต้องการหมูสามชั้น
อุ้ยใส่
ข้าวครบทีมเหมือนเดิมครับ
นอน
แม่
วันนี้ครับผม
แม่เอาข้าวเหมือนเดิมข้าวเท่าเดิม
หลังจากไปตึกสะดุ้งมาแล้ว ข้าวเท่าเดิมพี่พริกเลยลูก โอ้โหจะกิน
ถ้ามีส้มตำนะหนูกินข้าวเท่าเดิมหมด
เลยเอานี่ไม่ได้เลยน้ำพริกยังไม่ได้เลยจิ้มน้ำพริก
อืม กินนี่ปลานี่ลูกปลาหนัง
โอ้นี่กินปลาดีกว่า
เอาไหมปลาหนัง
ปลาขี้ขมพี่น้อง นี่ครับ
ปลาหนังอร่อยได้
แซ่บๆสดๆอุ่นๆเลย
ปลาทอดก็มีปลาถึงก็มีปลาปิ้งก็มี
แม่หนูไม่กินจมูก
จิ้มแจ่ว
หมูก็มีบัด
ครับ ครับครับครับ น่ากินไหม
ปลาขาวก็แซ่บได้มันมัน
โคตรเค็มเลย
โอ้โหมันโดนเกลือดิลูก
ถ้าไม่เค็มมันไม่นัวเลยลูกเอาก็เอาออกเลยเกลือ
ครับพักหนึ่ง
อยู่นี่เว้ยคำนี้หมด
พริกเอาไหมล่ะปลาลูก ไม่เอา
ปิ้งปลาขะแยงครับ
สายหัวเหลือกินเลยน้องหมู
ขะแยงขะแยงแซ่บๆพี่น้อง
อยู่คำนี้คำเดียว
มามาครับมากินน้ำกันเด้อ
คำเดียวคำหมดจะหมด
อาหารอีสานบ้านๆเขาไปหามาเองครับปลอดภัย
ไม่หมด ไม่หมดเห็นไหมกัดหลายครั้ง
เผ็ดดีๆพี่
บ่ต้องใส่ครับรุ่นนี้
เห็นไหมไม่หมดเลย
คอยดูนะพึ่งมันจะอ้วนไม่เห็น
มันก็กลางว่าอย่างกลางเนาะหรือว่าจะหย่ำกงง
เห็นไหมไม่เห็นได้เลย
อ่ะ เดี๋ยวลุยไส้หมูเลยครับ
คำเมื่อกี้มันใหญ่ลงไป
นี่ ลิ้นหมู
แต่มันไปเอาพริกกันน้ำพริก
โอ้จิ้มพริกพี่น้ำพริกตัวพี่
จิ้มพริก
<laughs> อันนั้นปิ้งจิ้มปิ้งปลา
บ่เจอ
ที่ทำไมไม่ขยับไปทางฝั่งยาจอกบ้านน้ำพริกอ่ะ
เอาอีกลูก เออเออเออแม่ไม่กิน แม่กินปลา
จิ้มซีฟู้ด
เออแม่ทำไมไม่จะแม่ขยับมาฝั่งหนูบ้าง
ใบชะพู ไข่เลือดพี่น้อง
หนูจิ้มไหมล่ะ
บางครั้งหนูจะจิ้มนะ
เอาน้ำจิ้ม
แต่ตอนนี้หนูไม่จิ้มแล้ว
หนึ่งปลาบูตัวใหญ่จังเลย
หมดพุก
บางบัวมันหนึ่งมันเอาไปจะจางอ่อนตัวอยากจะจางตรงมันนะ มันนะ
มือพอดีได้มือครับ
อยากจืดนะมัน
อ๋อ
นี่พอดีบ่
อืมครับ
เราอยากชิม
อืมพอดี
มันก็ดีหรือเปล่าของมันจัง หนึ่งแล้วน้ำมันออกมันอยากจาง ห้อย
อืมน่ากินไม่ได้อันแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมามามา
อิ่ม
กินให้หมดสิลูก
กินลูกกินอีก
ตอนนี้หนูไม่ไหวเพราะมันไม่มีส้มตำ
อืมเหรอชอบกินส้มตำแบบ
ไอ้ก่อนบ้านก็มีนะ
ถ้าหนูจะกินแบบนี้หนูต้องมีส้มต
ปลากระเนียนตัวเลือกเบิ่มบักน้อย เอาเนี่ย
มันอยู่ดาจะปลดตัวน้อยตัวใหญ่ไปละ ว่ากินเดินมาปี ยังก็แซ่บตลอด
ก็ว่าเฮียกลางทางฮะเน่าถิ่ม
แม่ใช่กระจาลูก
เหมาะ
มันออกมันก็เลยนะ แม่ก็อยู่เบื้องแบบนี้นะ
อาบน้ำเลยนะพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้านะไปอยู่เวรกับแม่นะ
เออเป็นหน่อยเนาะหน่อยเออไปเด้อไปเด้อหน่อยขอตุนเลยได้ค่ะ
ช่วยบ้างไปเล่นโรงเรียน
ไปกินไม่จากเขา
ำโอเคแล้วมีใครอยู่หรือเปล่า
ไม่มีก็จะไปเป็นเพื่อนแม่
ไปก้อนป้าเขาจะเอาให้ไปข้างหลัง
พ่อไปไหม
มีนักเรียนไหมแม่
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
เอออันนี้ยังไม่เปิดเทอมเหรอ
ใช่
ตื่นสัก8
แซ่บๆ
โมง นี่
ปิ้งปลาปิ้งปลา
โอ้บริยูบอกมือ
บ่ต้องใส่ขี้ครับ
อยู่ไหน
เขาเว้นเขาเว้นบอกมือ
แต่พ่อไปไหมพรุ่งนี้แม่
โอ้อ้วนว่ามาเห็นน้ำกันยังไง
อ๋อ หยุด 20
ไปไหน
ไปโรงเรียน
พ่ออื่นไม่ได้ไป
อ๋อแม่หนูเข้าใจละหยุด20 วันใช่ไหม
มีแต่ความจังไปก็ได้หรอก
หนู หนูคิดว่าหยุด10 วัน
ก็นับหนึ่งอยู่ตั้งแต่วันที่10
หนูหยุด20 วันแต่หนูคิดว่าหยุด10 วัน
เดินลูกอยู่20 วันเลยเหรอโอเค
เขามาเจ้าของเขาจะหนาเขานะครับ
ไป ตึ๊ด
กินน้ำยังก็โต
นี่ครับปลาตัวใหญ่ๆกูมูนะครับนี่ ถือบัตรสุดท้ายครับ โอ้
หน่อยกับมันแต่มันย่ามมันละ
มันขนาดเลย
ย่ามมันนี่ ย่ามมัน
มัน
มันประมาณ
จะมือจะไปกินขางน้องครับ ขางน้องด้วยอัศรกุลอีก ของเว้น โอ้แซ่บเลย
จะมันออกอยู่บ่ได้หมองมันอยู่ค่ะน้ำหล่นลงมามันดอกคำพ้นตุ้งแห้งกระดอนเนาะ น้ำหล่นพายลงมาล่ะ มันเลยบ่อยู่ว่าง มันเช่านะ บ่แม่นบ่น้ำหล่นมันยังไม่ป่าบ่มันเหรอ บ่มี ปลาลงมาไต่ไปเลย คือบ่ชวนมาลงผู้ใดไปนี่ เอากระดูกไปปลาไว้ปู้ ข้าวโต๊ะหันขาลงผมเนาะ มองเข้าไปสุดท้ายเนาะ
มันซาใจ
มันซะบอลจอดรถหรือยาวถึงจักรยานมอไซค์ ครับตั้งแต่ผม ทางแรกของ น้องเขาของห้องอ่อนห้องอ่อน ถ้าไม่รู้ผู้หวาย ผู้หวายติดกรรม
ครับ
น้ำรถ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม wangkham family ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ที่รับชมรับฟังครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม